6:03 ช่วงหน้าโหดหน่อยนะคุณผู้ชมบอกก่อนเลยฮะ
ทำไมอะ
คือหนุ่มสติไม่ดีคนหนึ่งบุกไปที่วัดเลยแค้นอะไรก็ไม่รู้เอาท่อนไม้ไปด้วยนะสะกิดมัคคทายกวัดอ่ะตื่นตื่น
โอ้โฮเลือด
เอาไม้ทุบ จนตายเลยครับเดี๋ยวมาดูช่วงหน้าฮะ
อ๋อ
การกีฬาแห่งประเทศไทยโดยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยผนึกกำลังพันธมิตรร่วมจัดงาน Golden Fly Series Thailand 2023 รายการแข่งขันกีฬากรีฑาประเภทลานเก็บสถิติโลกจัดในประเทศไทยเป็นครั้งที่ 2 ณ ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครโดยแข่งขัน 2 ประเภทกีฬาคือการแข่งขันกระโดดค้ำและการแข่งขันกระโดดไกลมีนักกีฬาจากทั่วทุกมุมโลกตอบรับร่วมเข้าแข่งขันทั้งนี้เพื่อมุ่งมั่นผลักดันความเป็นเลิศให้นักกีฬาไทยสร้างรายได้จากการส่งเสริมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง